จอหน้าจอหน้าจอหน้า
เราไหวแล้วตอนนี้เราไหวแล้วมารวมกันให้ได้อย่าแตกรวมมา
จะมันจะไฟหรือเปล่าเธอประเด็นอ่ะเหี้ย
อันนั้นอยู่ใกล้เราเองนั่นน่ะ
เราเลยเนี่ย
อยู่หลังบ้านเราอ่ะ
ทีเถอะไม่ไหวละอยากด่ากันปะ
เจอเคสหนึ่งลงหนังนะ
แม่งเอาไว้หนักด้วย
เคสเพื่อนเรา
เอาไม่หนักเลยเหรอ
ตามไม่ได้หรอกไม่ทันหรอกมันหนัก
หนักดิบัฟผมเอาอะ
ใช่เหรอ
เจ็ดโรบินก
เออแม่งเวลามันอยู่เยอะมันมีปากมีเสียง
ใช่เหรอน้องชาย
ใหญ่เลย
ใช่เหรอ
ไอ้จะโดนบอกนะกรุ๊ปใหญ่อยู่นะ
พอมันจะหมดมันเงียบจิบ
กลับมาหนามก๊อฟ ให้คนที่เหลือไปไล่ไปเดี๋ยวรอเจอก่อนเราค่อยไป
ไอ้เหี้ยแลมโบมึงเห็นปะมันสุดไหมล่ะไอ้เหี้ย
แรงจริง
อ้วย
ไปแล้วมันไม่กระดิกเลยหน้า
มันไม่ไปเลยชนไม่กระดิกเลยเหรอ
ไม่กระดิกเลยกูปัดกูปัดไอเนี่ยกูปัดกลางลำเลย
อยู่แฟมครับอยู่แฟม
ใครยังไม่มากดวอ
ผมเติมน้ำมันอยู่ใกล้ๆครับ
วางไปครับ
ผมผมกำลังไปรับชิโร่เมื่อกี้เอาปาร์คมาส่งปาร์ค
ขอแบบต้องสามสามหกสามเจ็ดนะซอนนะ
อืมประมาณนั้น
พอพอพอได้อยู่พอได้อยู่
ขอไปกันนี้หน่อย
ปาร์คไปรวมกลุ่มเลยพี่ไปรับชิโร่
ได้ได้
ขอกันนี้หน่อยขอ
มึงอะไรกับน้องเปรี้ยวปะ
เอ้ยรวมกลุ่มที่ไหนนะพอดีมึงละ
มึง
ไม่รู้เห็นเขาด่ากัน
หนามก๊อฟหนามก๊อฟ
เปรี้ยวเปรี้ยวผมเลยเอา ไม่รู้ใครเปรี้ยวเปรี้ยวจริงเปรี้ยวปลอมก็ไม่รู้ไม่เคยดม
บ้านพองอะ
เข้ามาในเมือง
เหี้ย
พวกมันเริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวในเมืองแล้วนะครับ
มันนะพี่บ๊อบ
สามล้านน่าจะลงโอยะเดี๋ยวไปดักกัน
เคสมันอยู่นะพี่
ถ้ามันเจอมึงมันก็หักหัวเข้าบ้านไปปื๊ดไอ้คันเนี้ยมันวนอยู่สามล้านตลอดเลย
อ่าอ่าผมจะจะสวนสามล้านกับโอยะไป
พยายามสวนมันเออระวังด้วยนะ
ตีกับปื๊ดมาเล่นในเมืองหมดตีปื๊ดตีปื๊ดย้อนมาเล่นในเมือง
อยู่ในเมือง
เล่นอยู่ในเมือง
กูไม่เสียงน้องเลยเนี่ย
มายังเพื่อนอะมายัง
อยู่ในเมืองแล้ว
อ๋อ
ใครยังไม่มา
พี่ตอดเหรอ
เออ
น่าโดนห่อ
ไปวนกลับแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วครับ
มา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 เคลื่อนเคลื่อน ตรงมาเลย
เดี๋ยวสรุปตามได้ปะโอยะ
ตามไม่ได้มันวนกลับบ้านไปแล้ว
บ้านจะเล่นบ้านมัน
พี่ตามโอยะได้ปะ
จะเล่นบ้านมัน
งั้นผมตามล่อไปเลยนะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะโอยะเหรอ
ห้าแมน
โอยะลาซิตี้อะนะ
ทางยาวนะทางยาวนะเฮ้ยตกผ่านใครวะน่าชน
จะเล่นใช่ไหม
โอตามแล้ว
ตกผ่านชนไปดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ชนดิชนดิชนดิ
เดบิครับเดบิครับเดบิครับ
โอเคโอเคไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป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 
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ใช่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 
โอ้ยเฮียเขารู้กันเลยสัตว์ ปีน
กลับบ้านไปอ่ะมันน่าจะไปลงไฮเวย์ใต้โรงพยาบาล
ไฮเวย์นะลงไฮเวย์นะลงไฮเวย์ลงไฮเวย์นะ
นี่จะไปลุยบ้านมาแล้วเหรอเนี่ย
ไฮเวย์
ไม่ได้จุ่มบ้านแล้วไอ้เคสมันวนรอบรอบบ้านเลยต้องดูดีๆนะถ้ามันจะแตกลังซ้ายขวา
ตีมา
อยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านหมดเลย
ซัดมันแล้วนะ
พร้อมเลยพร้อมอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อันนี้คือจะเอามันแล้วใช่ไหมพี่
เอาแล้ว
เออ
ขึ้นมาขึ้นสะพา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 นมา
เต็มตัวเต็มตัวให้ดีนะ
มีหอชมพูแท็กอยู่
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ไหนวะเนี่ยรางน้ำเหรอ
รางน้ำปะ
หอหอหอตามอยู่หอแดง
ดูดิอยู่ไหนวะ
หอหน้าเราปะหอหน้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 าปะ
ปล่อยเลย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 มามามาตรงมาตรงมาตรงมาหน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
หน้าบ้านมันเยอะหน้าบ้านมันเยอะลงหน้าบ้านมันเยอะมาก
มันจอดอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านละ
มาเลยมาเลยมาเลยปั๊มเลยกูเปิดก่อน
ลงไปแล้ว
เฮ้ยเขาจะใส่แล้ว
ไม่ต้องตนไม่ต้องตนไม่ต้องตนเคส
ไปบ้านไปบ้าน
แรกแรก
นะกูจะเข้าไปแล้วนะ
ข้างนอกแล้ว
เข้าเลยครับลุงเข้าเลย
ลุงบวกเหรอลุงบวกเหรอลุงบวกเหรอ
ใช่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 
ลุงเข้าแล้ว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 
มานะมานะตาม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 เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลุงเปิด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 
ไปเลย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 ไม่ต้องไล่เคสไปเลยไปเลยไม่ต้องไล่เคสกูพร้อมช่วย
ระเบิดบ้านคนนึงระเบิดบ้านคนนึงระเบิดบ้านคนนึง
เจเคลงเจเคลงเจเค
ระเบิดบ้าน
ตำรวจเสือกมาเว้ย
ไอ้บีบีซีไปเล่นในบ้านไอ้สัตว์บีบีไปเล่นในบ้านเอาตัวเอาตัวหลุดเด้ตัวหลุดเด้สัตว์เอาตัวหลุดเด้เอาตัวหลุดเด้ตัวหลุดเด้
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ระเบิดบ้านไประเบิดบ้านไป
ระเบิดบ้านนี้ระเบิดบ้านนี้ระเบิดบ้านนี้มันกากมาก
ระเบิดระเบิด
ปากดีเหรอมึงปากดีเหรอมึงปากดีเหรอไอเด็ก
ไอ้ดึงศพไปดิดึงศพดิไอ้ที่ตายดึงศพไปดึงศพออกไปดึงศพมันไปดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปกลางถนนดึงศพไปกลางถนนดึงศพไปกลางถนนดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ผมจิ้วลุงมันมันมีดีเลยลุงให้คนอื่นมึงกินยาเทเซอร์ดิระเบิด
เฮ้ยกูช่วยเฮ้ยช่วยได้เคสนึงไอ้เหี้ย
ไปไปไปเข้าเลย
เข้าเลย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 ตามมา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 
ไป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 
ตำรวจ
ตายตายพี่เปียวเพื่อนตายมันตายยังมาตายยังมาตาย
ดึงศพดึงศพเจเคดึงศพเจเคดึง
ควายพูดดิควายดึงศพดึงศพดิดึงศพดิดึงศพเพื่อนดิดึงศพเพื่อนดิดึงศพเพื่อนเจเคดึงศพมันออกมา
กูยิงกูจะกูยิงได้กูตายได้กูตายได้กูตายได้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยกาเจเคดึงเพื่อนเยอะเจเคดึงเพื่อนเยอะเพื่อนหน่อย
ดันขึ้นมาดันเข้ามาดันเข้ามา
เจเคเกโว้เจเคโว้เปิดเปิดทีเปิดทีเปิดที
เข้าหลังเข้าหลัง
ดึงศพเพื่อนหน่อยดึงศพเพื่อนหน่อยดึงศพ
บ้านมามาชุบ
หลังบ้านมาเซ็นหน่อยหลังบ้านมาเซ็นหน่อย
ศพหน้าบ้านมึง
มันมันเอาศพออกมันเอาศพออกมันเอาศพออกมันเอา
เฮ้ยมาเอาศพออกบีบีซี
หน่อย
เขาจะมาชุบเพื่อนหน่อย
พี่บินบินมาสองขวาสุดเลย
ไอ้ควาย
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ
โดดลง
ไอ้ควาย
ฮาคิใครเปิดฮาคิใครเปิดฮาคิ
ผมเปิดผมเปิดผมเปิด
เอาศพออกมาเอาศพมาดักเอาศพมากัก
ศพไปเนี่ยมันชอบดึงศพเนี่ยเจ๊แค่ดึงศพศพไปกลางในบ้านเอาศพไปกลางในบ้านเอาศพไปกลางในบ้านเพื่อนเอาศพไปกลางในบ้านโฟกัสเพื่อนเยอะโฟกัสเพื่อนเยอะโฟกัสเพื่อนเยอะเอาเพื่อนหน่อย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 เอาเพื่อน
ดึงศพมันออกมาหน่อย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 ดึงศพมัน
เพื่อนเยอะไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอาเพื่อนหน่อยเกี่ยวเพื่อนหน่อยเอ้ยเกี่ยวเพื่อนหน่อย
เพื่อนในบ้านมันด้วยนะ
มาปิดมาปิดตัวนี้มาปิด
ไม่ตายไม่ตาย
ออกมาออกมา
ออกแล้ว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 
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
กักกักแล้วออกมา
มาแล้วพี่ตี
มากักหน้าบ้านฝั่งซ้ายมากักหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมาตกมาเฮ้ยมันมาชุบบ้านมันมาชุบมันมาชุบพี่พี่กักมัน
หน้าบ้านเยอะตบหน้าบ้านเยอะคนนึงไม่ได้
มันมาชุบ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านดึงตบเพื่อนหน่อยดึงตบหน่อยดึงตบมันด้วย
กลับมาแพ้กันหน่อยมงมงเพื่อนหน่อยมงเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยมงเพื่อนหน่อย
มาชุบมันมาชุบพี่กักเราพี่
มงเลยจุ่ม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 เลยตรงนี้จุ่มไปเลยจุ่มไปเลยจุ่มไปเลยจุ่มเลยเกิดแล้วกลับไปเล่นในบ้านเกิดแล้ว
เอาออกมาเอาออกมาตรงนี้ตำรวจมันไม่เล่นมึงเอาศพมาไว้ตรงกูนี่ออกมาออกมาเอามานอกวงเลยตำรวจมันไม่เข้ามาเล่นนอกบ้านเอาออกมาตรงวงนี้ออกมาวงนี้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนล่ะไอ้สัตว์
ใครเกิดมาเข้าวอนะ
พี่พี่เปา
ตายปะ
กลับไปมันไม่ตายไม่ตายกลับไปเพื่อนพี่ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อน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 
ออกมาเล่นข้างนอกออกมาเล่นข้างนอกใครเปิดฮาคิเมื่อกี้นี้พวกเราหรือพวกมัน
เอาเราครับเราเราเรา
มาเล่นข้างนอก
แม่มันเยอะนะในบ้านอ่ะในบ้านมันเยอะนะเอาเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยตอนเนี้ย
กลับไปเล่นในบ้าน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 เฮ้ยกูตายกูตาย
สวยออกมาออกมาออกมานี่ออกมาตรงนี้ ออกมาได้เปล่าออกมาได้เปล่าพวกเราออกมาได้เปล่าออกมา
ฟังเสียงเพื่อนหน่อยออกมาเล่นข้างนอกเล่นข้างนอก
เพื่อนโดนกักเป้าเพื่อนโดนกักเป้ามึงดูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนโดนกักเป้า
มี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 โดนในบ้าน
ไปเอามันดิเอามันดิเพื่อนไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเอาเลยเอามัน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
จะแตกจะ
โอ้กูตายคุยเอ้ย
เอาศพไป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 
ให้บัวกักให้ไปเลยไปเลยไปเอาไปเอาเพื่อนมา
ไปเพื่อนเอาศพไป
เพื่อนรีวอรีวอ
เอาอยู่นอกกันเยอะไอ้เหี้ยโดนกั
บอกเพื่อนกระจายเสียงรีวอเข้าไปเอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไป
คุยโอ้โดนกักในบ้านเนี่ย